กพันวังหิน กัปตันทีมของเวียงศักดิ์ สุราษฎร์ซิตี้ เอาครับ20 นาทีครึ่งแรกเกมเริ่มครับ บุกจากขวาไปซ้ายเสื้อมาลูกนี้เอาครับ เลือกที่จะใช้ทางฝั่งของรุสดีมิกซูแต่ เป็น U18 ซึ่งเซ็นสัญญาติดชุดใหญ่ของภูเก็ตอันดามัน FC ดำรงไม่เจอกันนานนี่ครับหน้าท้องแบนราบและหุ่นดีร่างดีครับช่วงนี้ ฟรีคิกของเต็กกิม FC รุสดีมิงซูแต่ เปลี่ยนแกนข้ามฟากออกไปกสิเดชซัดลูกนี้เอา 1-0เอาก็เป็นกสิเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเปิดสกอร์ขึ้นนำก่อนลูกยิงของ กสิเดชมันหนูครับ เจ้าดิฟในวัย18แล้วเจ็บโอ้ยดูครับเฮตทริกจากนักทิติโชติกระแทกออกมาบอสองได้ต่อทางด้านของจักรพันธ์วังหินลงยิงบ้างเหมือนกัน เป็น เล่นเร็วออกมาลูกนี้ เซฟครับพิพัฒน์พลทับใส่ กองพบอาจเสริมกันสั้นลูกนี้แต่ยัง เซฟออกไปได้สวยครับ 2,800 คนอัลละมา สุทัศน์วจีดีบอกอัลละมาครับ สกอร์อยู่ที่1-0ฟูสั้นให้ต่อมาที่ซอรี่ย้อนกลับออกมา ขวายิง เอาครับยังเซฟครับ พิพัฒน์พลทับใส่ กีฬากรุงเทพครับ เจ้าบัสวางสั้นออกมาต่อที่โชติโรจนวิภาคลูกนี้สกัดทิ้งออกไปก่อนครับ ในกระพันวังหิน ก้องพบอาจเสริม มาต่อซอรี่ ซัดลูกนี้ข้ามคานออกไปเยอะครับ ทางยกออกมาดีต่อติดบล็อกแล้วซอรี่เชื่อมกับเชฟ มาได้เปรียบให้เล่นต่อได้เปรียบเล่นต่อแล้ว ลูกนี้ย้อนหลังมาเหลืองฝากสั้นออกมาต่อริมเส้นไหลสวยดอกนี้เบียดบังแล้ว เจอกับกสิเดชมงทิ้งออกไปก่อนครับโอ้โหสนใจทีเดียว เอาครับ โรจนวิภาค ของบอลยุนหาครับหาพยายามจะหาพื้นที่ครับ หมอหนีขวายิงยิงเซฟเอาครับเซฟด้วยเท้าเลยสวยวางจ่าย น้องฟีฟ่าเอ็กซ์สวนแสงจันทร์ จ่ายตามช่องติดอัครเดชสิงโตทองยิงเซฟครับแกทิ้งออกมาก่อนลูกนี้ กสิเดชมันหนูมงแก้ออกมาก่อนการดอกข้ามศีรษะไม่ข้ามดอกนี้แล้วเกี่ยวได้ซ้ายเกี่ยวด้วยขวาซัดด้วยซ้ายดอกนี้อยู่ครับเกมนี้ เจ้าหมอผีก้องพบอาจเสริม ฉายาเหรอครับ ต่างเตะออกมาของพิรพลทัพใส่ ยกโด่งลูกนี้อย่างเข้ามือดำรงวรรณบวรต้องไปทางไมดะ ตามช่องออกมาทางเส้นข้างหาพื้นที่แล้วโอ้โหถือว่าเข้าฮอตได้สวยสองของพิรพลทัพใส่ สวมปอกแขนเป็นกัปตันทีมครับเจ้าบูธเกมนี้ ไทยฟูด ที่จะเล่นในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ยังอยู่ต่อเอาครับ ดึงจังหวะเบียบซ้ายซ้าย ซัดติดแล้วยิงอีกทีก็ ยังติดบล็อกครับเป็นทัดบอลและได้ต่ออัครเดชสิงโตทองกระทากออกมาแล้วหักเข้าในดอกนี้ยังปลายเท้าของดำรงยังเซฟได้ก่อนทดเวลาพิเศษ มาพอดีครับผู้ตัดสินที่3ชูป้ายทดเวลาพิเศษไป2 นาทียิงยัดเข้ามาลูกนี้ยังติดบล็อกครับจังหวะสุดท้ายเอาครับไมดะเกม playmaker พักบอลจากบอลตรงกลางไหลต่อไมดะซ้ายกดติดโอ้โหมาเป็นชุดๆเหมือนกันครับเกมบอลลูกนี้ทุ่มไกลเข้ามาตกพื้นก่อน sorry จักรพันธ์วังหินซัดลูกนี้ ไม่ตรงกรอบในเกมเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังพักครึ่ง เล่นเกมครับเมื่อ เอาครับเป็นน้องฟีฟ่าได้เปิดเกมเริ่มเล่นจักรพันธ์วังหินโอ้โหบล็อกเต็มน่องแทบแตกครับลูกนี้ ยิงหนักมากกลางติด sorry ให้ต่อที่เชฟเฟอร์สันเปลี่ยนแกนออกไปสวยครับลูกนี้ออกมาทางขวาแล้วลงยิงยัดเข้ามา ไม่ตรงกรอบครับรุสลีมิงซูแต่เทกิม FC อย่างกสิเดชมันหนูเบียดบังลูกนี้แล้ว เอาครับผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับลูกนี้ นี่คือเทคโนโลยีครับ VAR ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน การตัดสิน เอาครับผู้ตัดสินต้องเคลียร์ผู้เล่นให้ออกนอกกรอบ10 หลานั้นก่อนจักรพันธ์ซัดไม่พลาดครับ1-1ครับ ในนาทีที่ 23และดังออกมาเป็น 1-1 ได้มาเร็วครับ ชิปออกมาลูกนี้แล้วทุบทิ้งออกมาก่อนอัครเดชสิงโตทองเก็บได้หาบอลเล่ แต่ก็ข้ามคานออกไปครับลูกนี้ เปลี่ยนไปทางซ้ายให้ต่อที่รุสลีมิงซูแต่เปิดลึกเข้าในตวัดลูกนี้แล้วก็ เอาครับ เกือบไปครับทุ่มเข้ามาของสรวุฒิตรึงเพชร ลึกเข้ามือพิพัฒน์พลทับใส่ เห็นเตะมุมเข้ามาลูกนี้มุม ฮึบโอ้โห เอาหลุดไปเสร็จจากคาน เปลี่ยนแกนออกมาต่อสรุตตรึงเพชรยกเข้าในพักอกย้อนหลังย้อนหลังซ้ายซัด เอาครับเท้าซอรี่แย่งได้หักเข้าในต่อที่เชฟเฟอร์สันเชฟดึงจังหวะเอาครับหาทางเข้าเจาะเข้าในแล้วก็ฮึบ เร็วกว่าเห็นเหลือเกินครับลูกนี้ โอ้โห เอาครับ2-1ครับ นาทีที่32กลับมาเป็น 3,300 คนครับตอนนี้ที่ดูในเพจไลฟ์สดโอ้โห ในสนามก็เต็มความจุครับไหลต่อลุสลีลูกนี้ยังได้ต่อเชฟพาหนีออกมาเชื่อมกับแล้วตักย้อนหลังออกมาลูกนี้ได้ต่ออัครเดชสิงโตทองอัครเดชยิงโอ้โหยัดเลยครับลูกนี้ 2-1อัครเดชแก้ออกมา กลายเป็นดีไปทิติโชติโรยนวิภาคยิง เซฟโอ้โหออนกลับมาตั้งใหม่รุสลีมิงซูแต่ไปต่อซอรี่ไหลออกมาแล้วเชฟ เอาครับ เป็นรุสลีมิงซูแต่เก็บตกอยู่ที่เสาสองตรงนั้นเสียบเข้าไปเป็น3-1ครับ นาทีที่36ครับ เจ้าบ้านเจ้าถิ่นได้เฮอีกรอบหนึ่งหนีห่างไปเป็น3-1ครับเอกพจน์ผามณี เชื่อมกันใหม่หนึ่งจังหวะแล้ว สั้นเอาครับตามช่องออกมาหาพื้นที่แล้วยิงโอ้โห เอาครับก้องพบอาจเสริม เปลี่ยนออกมาลูกนี้ไหลหลังจักรพันธ์วังหินยิงโอ้โหใกล้เคียงครับลูกนี้และผู้ตัดสินให้เป็นทัดบอลออกไปที่จักรพันธ์วังหิน ย้อนกลับมาไมดะอีกครั้งหนึ่ง เอาครับเสริมศักดิ์หลานสันเข้าไปไล่พื้นที่ยกเข้ามาลูกนี้พิพัฒน์พลทับใส่ได้สิทธิ์ตรงนั้นไปครับเล่นกับเวลาในกรอบไปนิดเขาจะตามมาจับ แจงเกษมดึงสวยโดนตัดตรงกลางเกิกพ้นยิงเซฟ เอาครับที่จักรพันธ์หาช่องใหม่แล้วแปะขวาซัดติดบล็อกนิดหนึ่งฉลับหน่อยๆแล้วลึกเข้ามาเข้ามือของพิพัฒน์พลทับใส่ไม่มีเสื้อสีแดงตรงนั้นมาใหม่ริมเส้นด้านข้างหาพื้นที่อินนาตกิจอินนาวาซ้าย ยิงลูกนี้ก็ปรับองศาเข้ากรอบไม่ เอาครับยกออกมาลูกนี้ก็โดนข้ามคานออกไป ย้อนหลังแล้วตักออกมา ลูกนี้ยิงเซฟเอาครับยังเซฟได้กสิเดชอัดออกมาลูกนี้แล้วเป็นทัพวังหินแล้วผู้สิน เป่าจบเกมครับ2 นัด 6 ขึ้นเท่านั้นขอเสียงตบมือนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับผม